ปาดเบิ่งเหงามัน เหงาเห็ดพี่น้องนี่ ปาดเบิ่งนี่ เบิ่งดอกนี่ พี่น้องจ้ากำก็บ่หุ้มเบิ่งแน่ บ่เห็นฮอดมือ Sao mueang khon ซ้ำขออนุญาตตัดเด้อจ้า เอา สองดอกจ้ะพี่น้อง แม่นพี่น้อง โอ้ ว้าติโต เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เริ่มเขียวแล้ว มันโบกมัน นี่ดอกหนึ่ง พี่น้องจ้า ขออนุญาต ถ่ายรูป พี่น้อง สองดอก พี่น้องแกงอิ่ม เบิ่งนะ เมื่อกำบ่หุ่มพี่น้องบ่เห็นมือ Sao mueang khon นะบ่ ดอกน้อยมันก็คือกัน ขออนุญาตตัด พี่น้องเห็นเห็ดบ่จ้า เนี่ย เนาะ สามดอก โอ้ โอ้ อันนี้ได้อยู่ บุย มาแต่เมื่อวานนี่ไข่แน่เนาะ บ่ได้ก็สิเอาขามันละวะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอันเสมอซอก เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน เดี๋ยวให้ตั้งหน่อยไป หนูดังเป๊ะๆอยู่ <laughs> เอาอันขามัน เอาขามันไปพี่น้อง เนี่ย เห็ดออกแล้ว เอาเสมอซอบเนาะ แม่นบ่เนี่ยเห็นบักนาว พี่น้องเห็นหยังบ่จ้า น่ะ เฮ็ดกูซูอยู่น่ะ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่จ้า นี่ งามนี่ โอ้ย เบิ่งคักๆ พี่น้องเอ้ย Sao mueang khon กับหมานแต่มันทางเอารถมาน่ะพี่น้อง ฟ้าวก่อน เห็นบ่จ้า โอ้ย พี่น้องจ้า เห็นบ่เนี่ย <laughs> ดอกอย่างงามพี่น้อง งามบ่พี่น้อง พี่น้อง เดินสปาเนาะ เอาเดิน พี่น้องเนี่ย โอ้ย มีลูกน้อยนำ แต่ลิโตนแท้ เอ้า มึงเนี่ย กำลังขึ้นจ้ะ ต้องเบิ่งดีๆ ใส่ละดอกนั่งว่าหั่น นี่จ้ะ โอ้ สองหลัง นี่ นี่จ้ะ นี่แม่มัน <laughs> ปีนี้ นี่ดอกหนึ่ง พี่น้องจ้า เห็นไหมคะ โอ้ย เกือบบ่เห็นเหมือนกัน Sao mueang khon เริ่มตาลายแล้ว ขออนุญาตตัดเด้อค่ะ บ่ได้เอาขากล้องมานำ ตัดมาได้กัน ปิดกล้องมานั่น นี่พี่น้อง งามบ่ กำลังเป็นตาฮัก ดอกใหญ่กว่านี้ก็คือสิมีแมงกิน แต่ก็อยากให้มันใหญ่กว่านี้อยู่แล้วว่า ก็มาแล้วเห็นแล้วก็ต้องเอาแล้วพี่น้อง ขออนุญาตตัดค่ะ อ๋อ พี่น้อง มีแต่ดอกน้อยๆ แต่ว่าคันเห็นแล้วบ่เอามันเน่าเด้พี่น้อง กำลังขึ้นหลาย เพีย แตกพี่หูพี่เงี้ยอยู่ปานว่าอันเห็ดเผาะแหมพี่น้อง มันคือดอกน้อยแท้เลยฮะ เว้ย มึงเนี่ย แต่ที่ต้นมันแท้ พี่น้องเห็นบ่จ้านี่ จ้ากำลังงาม โอ้ สามสี่หนัง สี่ดอก ห้าดอก อันดอกหนึ่ง หก เจ็ดดอกพุ้นพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นนำมัน Sao mueang khon บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย มันบังจ้ะ ขอโทษขออภัย แม่นบ่นั่น โอ้ย ดอกข้างในก็แม่นพี่น้อง อันตรายแท้ จะได้มาเกิดกองกันอยู่นี่ พี่น้องเบิ่งนี่ มาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> พู้นน่ะ เบิ่งนี่ พี่น้องเห็นบ่จ้า เอ้า มันก็เป็นจังซี่ มันแม่นบ่ล่ะ ตรงบ่ล่ะนี่ บ่ได้กด พี่น้องจ้า นี่ดอกหนึ่ง จะงามเลยจ้ะ เกิดผู้เดียวให้ตรงมงก็เป็นเนาะ ตัดก่อนจ้ะ นี่พี่น้องเห็นหยังบ่ นี่จ้ะ เอา มันละบ่ นี่นะพี่น้องเนาะ เอามีดงัด เออ เนี่ย งามบ่จ้า คู่แฝด พี่น้อง เห็ดจ้า สามดอก ตุปุติปิกำลังขึ้น เอาซ้ำมันเห็นนี่ละ น้อยโพดก็บ่เอาจ้ะ ดอกกำลังงาม กำลังงามจ้ะ กำลังงาม โอ้ย